จะบอกว่า YouTube เก๋เนี่ยเปิดมาเนี่ยให้แบบเป็นเวทีปราศัยมาก
<laughs>
ที่สุด
ความสัมพันธ์กับคนรอบตัว
ใช่ค่ะ
หรืออะไรก็ตามคือในการจะจะทำมันปลุกปั้น
อืม
The Voice ขึ้นมา มันอาจจะต้องไปกระทบกระทั่งกับบาง
ค่ะ
ใช่มันต้องมีอยู่แล้วแหละมันต้องเป็นธรรมชาติ
กลุ่มบางอะไรอีก ซึ่งพี่เก๋อาจจะไม่เคยได้เล่าถูกไหม
เก๋ไม่ได้มีเจตนาจริงๆหรือบางคนบางที
อืม
อืม
เก๋ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้เขามีครอบครัวญาติของญาติเขาทำอันนี้ เก๋ก็ไม่รู้จนกระทั่งพอเกิดเรื่องเหมือนว่าพอมีกฎหมายขึ้นมีข้อบังคับมีการอ่านประกาศกฤษฎีกาอะไรขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนกับข้อบังคับเกี่ยวกับสัตว์อะค่ะเขาต้องส่งไปตามธุรกิจสัตว์เหล่านั้น
อืม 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 อืม
คนนู้นคนนี้ก็จะมาโทรศัพท์มาบ้างหาโทรหาบ้างติดต่อืเรามาบ้างว่าเออนี่กระทบกระเทือน
อ ม อืม
คนเราคนนี้ที่เรารู้จักยิ่งความเป็นเสียงจากเราของเก๋อย่างที่บอกว่ามันมาจากใจลอยๆเก๋ก็อยากทำให้สัตว์จริงๆ
แอนเข้าใจบางธุรกิจเนี่ยสมัยก่อนคนอาจจะเรียนรู้เรื่องของสัตว์ว่าเป็นธุรกิจโดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของสัตว์
อืม
ใช่
เหมือนคนในปัจจุบันดังนั้นเขาทำสืบเนื่องกันมาโดยที่เขาก็ไม่ได้คำนึงว่า
อืม
ทำทำต่อกันมา
เขาทำต่อๆมาโดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีแต่
อืม
ใช่
อา
วันหนึ่งพี่เก๋มาเรียกร้องเรื่องนี้ขึ้นมามันไปกระทบกับธุรกิจของเขา
ค่ะ ใช่
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ๆ
พี่เก๋ก็เลยถูกตัดความสัมพันธ์
ใช่
เออ
เรื่องพวกนี้ไม่ได้ทำให้เก๋ท้อกับการทำงานเลย แต่ว่าความเข้าใจของคนมากกว่าที่เก๋จะไม่ไม่เก๋จะท้อ
อืม
จะบอกว่า YouTube เก๋เนี่ยเปิดมาเนี่ยให้แบบเป็นเวทีปราศัยมาก
<laughs>
ที่สุดน้องบอกว่าพี่เก๋จะแบนจะบล็อกไหมบอกไม่ให้ให้เขาเข้ามาด่าว่าไปแหละ
อ่า
เขาจะได้ระบายอารมณ์เดี๋ยวไม่มีที่ไปจะยิ่งแย่กันไปใหญ่เพราะว่าเราก็ออกมาต่อต้านการเดินการขี่ช้างเนาะตอนนั้นเอาตรงๆเพราะว่าเก๋เชื่อว่าปางที่ดีก็มีเยอะค่ะ
เออ อืมอืมอืม เออ
ที่แบบให้ควานช้างดูแลตัวเดียวแต่ว่าคนที่ไม่ดีที่เขาบังคับช้างที่เขาขู่เข็ญที่ไปสับไป
อืม อา มันก็มี
ไปทำลายเขาก็เยอะ
อืม
มันก็เข้าใจนะแต่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันทำพร้อมกันไม่ได้นะพอเก๋ทำกฎหมาย
อืม
อืม
เรื่องสัตว์คนก็จะมาว่าว่าเก๋ต้องให้ใจประชาชนคนจนด้วยนะดูแลไงเขาเก็บเกี่ยวข้าวเขาเก็บเกี่ยวพืชสวนไม่ได้เขาก็ต้องเอาช้างเขาอะ
อืม
ออกมาเดินหากินสิคุณเก๋ไม่เข้าใจหรอกอะไรเงี้ย
อืม
อืม